ไหนดูซิวันนี้มีตัวละครอะไรน่าสนใจให้ผมลองเล่นบ้างนะ เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย ตัวใหม่ Charlotte the Rose Swordsman เอ๊ะน่าลองอยู่เหมือนกันนะ เธอมีไม้จิ้มฟันคู่ใจของเธออยู่ข้างกายด้วย น่าจะสนใจมากๆเลยในการเอาไปต่อสู้รบกับฝั่งตรงข้าม
覚えておけ。バラにはトゲがあるんだよ。
เอาล่ะผมหยิบตัวนี้แหละ ผมจะเอานี้ไปเล่นเลย ลุย Charlotte ลูกพ่อ วันนี้จะพาไปตะลุย rank สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เราก็อยู่กันในช่อง Ranking และถ้าคุณอยากรู้ว่าอันนี้คือช่วงอะไร อันนี้คือช่วง Overdose นะครับ ก็อยากรู้ Overdose คืออะไร Overdose ก็คือการที่เรามีทีมที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมมีทีมเนี่ย เดี๋ยวคุณดูได้เลยนะ ผมจะไม่มีป่าและไม่มี jungle ซึ่งมันเป็นปัญหามากนะ ในการเล่น rank ถ้าเราไม่มี jungle โอกาสที่เราจะแพ้นี่สูงเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าด้วยความสามารถของผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ในการเล่นตัว Charlotte จะต้องสามารถแบกทีมได้อย่างแน่นอน ผมกล้าการันตีด้วยฝีมือฝีไม้ลายมือของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าผมจะสามารถสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้ อ่ะเรามาดูกันว่าทีมเราแบนอะไรกันบ้างนะครับทีมเรา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แบนแค่ตัวเอย่านะครับ ตอนนี้ แล้วก็เลือกตัวแรกมาเป็นอิลูเมีย ตัว mage ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเราไม่ได้เปิดแผนอะไรมาก ถือว่าหยิบตัว mage ตัว carry อย่างเงี้ยหยิบมาได้นะ ไม่ได้เปิดแผนอะไรมากเลย แต่อย่างเช่นตัว top lane ตัว jungle อย่างเงี้ย ควรที่จะเลือกเป็นตัวท้ายๆนะ แต่จังหวะนี้ไม่มีใครขอเลือกตัวเลย ก็คือผมอยากให้ support เนี่ยเลือกก่อนผม แต่มาดูกันว่าเขาจะเลือกก่อนผมไหม ไม่น่าจะมีนะ งั้นผมก็หยิบเลยตัว Charlotte ที่เรานัดแนะกันมาไว้ก่อนหน้านี้ หยิบตัวนี้มาลง rank ลองเลย ผมไม่เคยเล่นนะตัวเนี้ย
剣を置いて別の生き方を探すがいい。
ก็อยากจะรู้ว่าผมจะทำมันได้ดีหรือเปล่า ในครั้งแรกที่เล่นตัวนี้ ก็มาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้ทีมครบแล้วนะครับ เรามีเนี่ย อ่ะ คุณหยิบ คุณหยิบตัวนาตาย่ามาเล่น jungle อย่างเงี้ยมันถือว่าเป็น overdose นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์อย่างยิ่งเลยนะครับ การที่เรามี mage มาป่า แต่ไม่หยิบ smite มาป่า อ่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
เอาละเข้าเกมแล้ว
วี
ตอนนี้ก็เรามาซื้อรองเท้ากันก่อนนะครับ ทำไมต้องซื้อรองเท้า เราจะจำเป็นที่จะต้องมีรองเท้าในการวิ่งลุยดินนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
เพราะว่าถ้าเรามีรองเท้าที่มีคุณภาพ อย่างเช่นของมียี่ห้อเนี่ย จะทำให้เรานั้นสามารถวิ่งไปแคะฟันให้คนอื่นได้ดีมากขึ้นนะครับ
運をわきまえよ。
เพราะตอนนี้เรามีไม้จิ้มฟันเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆอัพนะ เราต้องอัพไม้จิ้มฟัน อัพคุณภาพเกรดของไม้จิ้มฟัน ให้กลายเป็นเหล็กกล้าในการไปแคะฟันฝั่งตรงข้ามยังไง ก็ไม่มีวันหักฮะ ไม้เดียวจบไม่จำเป็นต้องมีสองสามไม้ เอาเจ้าศัตรูตรงนี้โบลัสเอาตุ๊เอามามาลุยลุยเอาเพื่อนไม่ลุยก็ผมก็ถอยครับจังหวะนี้เพื่อนเราใจเย็นเราก็ต้องใจเย็นนะ แล้วนายไม่ไปป่าเหรอนายเลือกป่ามาโอเคเพื่อนคงไม่อยากป่า
運命から逃げても
คงอยากเป็น
何も変わりはしない。
เออให้คนมันเป็นเขาเป็นพี่เลี้ยงหรือผมเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยอ่ะผมละกันผมเป็นพี่เลี้ยงเดี๋ยวผมจะ ช่วยเหลือนาตาย่าให้ประสบความสำเร็จในด้านการช่วยเหลือในการแคะฟันนะฮะ เฮ้ยจะเป็นฝั่งตรงข้ามมาเยอะแล้วมาเฮ้ยเอา เพื่อนถอยผมว่าไม่เบือกดีกว่านะแล้วฝั่งนู้นก็เอา mage มามาเลนบนเหมือนกันเหรอครับเนี่ยนี่เรากำลังอยู่ใน รายการอะไรหรือเปล่าทำไมเราถึงได้มีอะไรแปลกๆอยู่ใน เหตุการณ์ในครั้งนี้คุณเคยเจอไหมครับ เลน top lane ที่มีสองคนนะฮะมาอยู่ในเลนแล้วก็บวกกันอย่างนี้เมามันนัวๆกันเลยฮะจังหวะนี้บวกกันแล้วเอ้ามาอืมปลาขึ้นเตาไหมฮะปลาขึ้นนะฮะอือหือพลังนี้นะฮะฮาเมฮาเมห้าครับจังหวะเมื่อกี้ เออจังหวะนี้ผมก็เดินไปจอน จอนเลนกลางหน่อยนะครับเพราะดีว่า mage เขาไปเลนล่างผมก็มาฟาร์มหน่อยฮะเราต้องรวยเวลาจะเป็นพี่เลี้ยงเราต้องรวยนะฮะเราต้องเป็น คนที่จะไปเลี้ยง mage ของเรานั้น ให้ประสบความสำเร็จ ในการต่อสู้นะฮะเอาละจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฆ่าสัตว์ไปเรื่อยๆนะฮะพอดีว่าถ้าเราสะสม ทำบาปไปเรื่อยๆเนี่ยความสามารถของเรานั้นจะเก่งเยี่ยงกับคนที่อยู่ในนรกเลยนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องเอาละครับตรงนี้ต้องบวกแล้วต้องฆ่าคนนะตรงนี้บวกเจออาจจะจะจะว้าวจังหวะนี้ฆ่าเลยครับปาดาวดาวไปอื้อหือเราตกพุ่งไปฟันเรียบร้อยนะฮะโอ้โหจังหวะซิกแซกในการฟันของผมนะฮะมันเป็น skill ท่วงท่าที่ผมเรียนรู้มาจากการฆ่าสัตว์ up level ไปเรื่อยๆนะฮะถ้าผมไม่ฆ่าสัตว์ผมไม่มีทุกวันนี้นะฮะ แต่ถ้าในชีวิตจริงคุณอย่าไปทำตามนะฮะการฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาละเรามาดูกันต่อตัวนี้โอ้โห เมื่อกี้เขาปล่อยพลังอะไรไม่รู้บอมกินจริงหรือเปล่าฮะพลังของโกคูจังหวะเมื่อกี้เอาเพื่อนกระโดดไปเอาฮะจังหวะนี้ดักดัก กระโดดเลยเพื่อนแล้วกระโดดผมบวกนะเฮ้ยเอาจังหวะนี้เอาจับจับจับเฮ้ยเข้าไปฟันลุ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 อ่ะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วจังหวะนี้โอ้ยตัวนี้ปาดาวกระจายลงไปพุ่งลงไปไม่โดนโอ้จังหวะนี้ถอยกลับมาฆ่าหัวแดงก่อนจังหวะนี้ยาน โอ้โหเห็น skill ดำแล้วตัวนี้เข้ามาบวกครับฟันตัวนี้ผมต้องฆ่าได้เข้าไปอย่าทวงตามาจิ้มฟันเอาฟันของคุณมาเฮ้ยผมจะแค่ฟันโอ้ยแค่ฟันไม้จิ้มฟันหักโอ้ยต้องไปหาซื้อมาใหม่นะฮะ โอ้ยจังหวะนี้ ผมก็ได้เกิดแล้วนะฮะผมก็ได้ไปซื้อไม้จิ้มฟันอันใหม่มาพอดีว่าไม้จิ้มฟันเหลืออันเดียวในกระปุกพอดีผมก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่ตอนนี้ผมแค่ออกมาแล้วทีนี้ผมมีหลายอันแล้วแต่ยังเป็นระดับไม้นะผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำมันหักเองหรือเปล่าเฮ้ยจะจะคุณปล่อยพลังเลยผมเนี่ย โอ้ยคุณจะปล่อยพลังเองกับผมนี่คุณเล่นผมก็จ้วงนะผมสวนนะผมจะแค่ฟันคุณน่ะให้สะอาดเลยผมจะท้าผมนะช่วงนี้ผมบาดาวกระจายก่อนโอ้โหปาดาวกระจายนะฮะเพื่อให้เขาหลบแล้วพอเขาหลบเนี่ยผมจะได้มาจิ้มฟันไปจ้วงถึงแล้วปาดาวกระจายไป จังหวะนี้เราก็ตอดไปก่อนนะฮะ รอเขาเผลอจังหวะเขาเผลอเขาจังหวะเขาอ้าปากอะไรเงี้ยผมจะแค่ฟันเขาทีเอาจังหวะนี้แหละมึงจ้วงเลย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 โอ้โหเพื่อนลุยลุยลุยอะไรไปผมว่าไม่น่าไม่น่าได้นะเขาใช้ skill blink ไปแบบเมื่อกี้นี่ผมไม่มีทางจะไปแคะฟันเขาถึงเลยนะฮะพอดีว่ามือผมสั้นไม้จิ้มฟันก็ยังสั้นอีกเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาใหม่ผมจะไปเอาไม้จิ้มฟันอะมาต่อกับไม้แคะหูให้มันยาวขึ้นนะฮะเราจะได้แคะฟันได้สะดวกนะจังหวะนี้เราบอกเลยตอนนี้ผมว่าเข้าได้เอาเพื่อนมาอย่างนี้ว้าว โอ้โหตายอีกตัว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  ผมว่าแค่ได้จังหวะนี้ผมแค่นะแค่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 เอามานี่มานี่แค่รัวๆอุ้ยเจ้าโอ้โหเจ้าผีผมแค่แพ้ผีไม่ได้นะฮะผมแค่ฟันให้ผีไม่ได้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 มันทำไม่ได้ฮะผีไม่มีขี้ฟันนะจังหวะนี้เขาไปแค่ฟันเอ้ยแค่ฟันไม่โดนจังหวะนี้โอ้ย โหเมื่อกี้ผมเห็นฟันเขาแล้วนะแต่ผมแคะไม่โดนจริงๆถ้าผมแคะโดนผมว่าปากเขาสะอาดนะผมพยายามจะบำรุงรักษาช่องปากของเขาให้ดีที่สุดแต่ผมทำไม่สำเร็จผมถือว่าผมสอบตกในฐานะหมอนะครับเนี่ยผมต้องไปเรียนฝีมือในการแคะฟันให้มันดีมากกว่านี้แล้วตอนนี้ผมปาไปแคะฟันแบบระยะไกลนะปา skill ไป พุ่งไปจะแคะฟันเอ้ยแคะฟันไปโดนแคะฟันให้กับ creep ไปก่อนนะเราต้องฝึกแคะฟันให้กับพวกลูกน้องในป่าฆ่าสัตว์ไปเรื่อยๆนะฮะ up skill up ฟาร์มหาเงินจากการฆ่าสัตว์นะเวลาเราฆ่าสัตว์เนี่ยเราก็แล่เนื้อสัตว์เนี่ยเอาสัตว์ไปขายในโรงสัตว์ได้อีกนะฮะเราสามารถเอาเงินเนี่ยมาซื้อไม้จิ้มฟันเหล็กได้นะความฝันเราจะได้เป็นจริงสักทีในการแคะฟันให้กับทีมตรงข้าม ได้ทั้งครบทีมอะฮะผมอยากแคะฟันให้ไวโอเลตผมอยากแคะฟันให้กับอิกนิสผมอยากแคะฟันให้ตัวเนี้ยแคะฟันเลยครับผมอยากแคะฟันให้กับทุกคนนะฮะ เพราะว่าผมเป็นห่วงสุขภาพฟันของฝั่งตรงข้ามมากๆเพราะว่าถ้าเรามีช่องปากที่ดีเราก็กินข้าวได้อร่อยนะฮะแต่วันนี้ผมก็ฟาร์มก่อนผมก็เน้นฟาร์มนะตรงนี้ผมเห็นอิกนิสแบบไกลๆผมเห็นจังหวะนี้เขาอ้าปากครับผมต้องเข้าไปแคะฟันโอ้โหฟันสะอาดเลยไม่น่าเชื่อนะฮะเมื่อกี้เห็นเขายิ้มไหมฮะเห็นจังหวะเขายิ้มไหม ฟันเขาขาวไม่มีขี้ฟันเลยนะจังหวะนี้โอ้โหผมเห็นคนอ้าปากอยู่เยอะตรงนั้นเลย ผมคิดว่าผมควรนะฮะที่จะไปแคะฟันให้กับทุกคนที่นี่ปากันไปฮะเดี๋ยวนี้เขาไปแคะฟันเขาไปแคะเพื่อนหลบลุมจ้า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 หมอพยาบาลมาช่วยหน่อยแล้วจ้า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 พยาบาลแคะฟันให้เขาหน่อยแล้วจ้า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 เฮ้ยเฮ้ยแคะฟันเขาหน่อยดิคนหนึ่งคนรอดไม่ได้ไงอะคุณไปแคะฟันให้แม่เลยด้วยฝากหน่อยเพื่อนดูเพื่อนทำไม่สำเร็จว่ะโหแคะฟันให้เขาเลยอะแคะฟันให้ผีด้วยเฮ้ยเขาไม่เจอโอ้ยพี่มาด้วยเหรอไม่ไหวไม่ไหวไปที่ฟันเรามีอันเดียวนะฮะเราไม่น่าจะทำให้เขาฟันสะอาดได้ทั้งคู่นะเราตรงนี้ต้องถอยก่อน โอ้ยตรงนี้ผมจะแคะฟันให้คนนี้จิ้มไปจิ้มฟันมาจ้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 าเขาก็มีไม้จิ้มฟันนะใครจะแคะฟันใครสำเร็จอาจารย์จุกจุกจุกจ้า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 เฮ้ยฟันเข้าไปเอ้ยจ้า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 โอ้ยเขา ผมแคะฟันสำเร็จนะผมเอาชนะเขามาได้ในศึกแคะฟันในครั้งนี้ ผมบอกได้เลยว่าเรายังมีคนอีกหลายคนให้เราแคะฟันนะคือคนนี้จ้วเลยจ้าจ้าแคะฟันไปเอาฟันไว้ผมแค่ตรงนี้เลยเจ้าไปจุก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 เข้ามาเฮ้ยอย่าไปฆ่าเพื่อนอย่าทำเพื่อนผมเฮ้ยเจ๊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 ไม่นะฟันเพื่อนผมสะอาดเพราะคุณเลยจังหวะนี้เข้าไปกุยเจ๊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 แคะฟันให้ผีแคะฟันให้ผีผมทำสำเร็จแล้วฟันผีสะอาดแล้วผมแคะฟันให้ผีสำเร็จแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้มีต่อเนี่ยผมเหนื่อยแล้วนะผมเหนื่อยในการแคะฟันให้กับพวกคุณมากเลยผมมาเล่นเผลอจังหวะนี้แคะฟันหน่อยโจ๊ะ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  ฟันสะอาดอีกแล้ว ผมบอกเลยเอ้ยเข้าไปจังหวะนี้ทำความสะอาดทำความสะอาดเพื่อนเลยได้หนึ่งตัวแล้วถอยถอยถอยเอ้ยโอ้ย เขามาแย่งทำความสะอาดผมนะเขาคงเห็นว่าช่องปากของผมนั้นไม่ค่อยสะอาดเขาถึงได้เอาไม้จิ้มฟันมาแคะให้ผม แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ ไม่เป็นความจริงเลยผมบอกได้เลยว่าฟันของผมนั้นสะอาดอย่างแน่นอนจังหวะนี้ผมเห็นไหมเลยขอแคะฟันเลยเพื่อนขอแคะฟันเลยจ้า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 ฟันเร็วเร็วเร็วผมแคะฟันได้หน่อยแล้วนะครับจังหวะนี้ปาเข้าไปเอ้ยปาพี่โดนเลยผมแคะฟันได้เขาไม่สำเร็จนะคุณดูดิฮะว่าเขาเฮ้ยเพื่อนแคะฟันเขาเลยพยาบาลโอ้ยพยาบาลทำได้ดีจริงๆผมสมแล้วที่ผมเป็นพี่เลี้ยงนะผมเป็นคนปั้นเองกับมือผมปั้นให้พยาบาลคนนี้ช่วยเหลือหมอทำให้เขาสามารถแคะฟันให้กับคนไข้ได้อย่างสะดวกนะฮะถ้าไม่มีผมก็ไม่มีนาตาย่าในวันนี้ผมบอกได้เลยนะครับคุณเห็นเขาไหมแต่งตัวพยาบาลแบบเต็มยศแบบเนี้ยมันเป็นเพราะผม จังหวะนี้ผมเห็นคนที่จะได้แคะฟันแล้วนะฮะจังหวะนี้ผมต้องแคะให้กับใครเว้ยอะไรจังหวะนี้ผมสองคนโอ้โหแคะฟันได้สองคนเลยฮะโอ้ยคนนึงหนีไปได้คนนี้มาให้ผมทำสะอาดใจที่ดีๆโอ้โหผมเห็นผีแวบๆผีแวบๆคุณเคยเห็นไหมฮะคนอวดผีแต่วันนี้ผมจะมาแคะคนที่เป็นผีนะฮะเขาแคะได้ตายแล้วเว้ยผมบอกได้เลยว่าฟันผีคนนี้สะอาดและพร้อมที่ไปยิ้มในรายการทุกรายการเลยฮะพร้อมที่จะไปทุกๆที่เพราะผมเป็นหมอที่มีคุณภาพนะฮะผมแคะฟันให้กับ ลูกค้าทุกคนนะฮะคนไข้ทุกคนนั้นมีความสุขก็เพราะผมนะฮะตรงนี้มีใครอยากดัดฟันไหมฮะ มีใครอยากดัดฟันไหมผมตอนนี้ไม้แคะฟันของผมนั้นเป็นเหล็กแล้วนะผมขอแคะฟันกูด้วยจ้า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 แคะฟันโอ้โหผมแคะฟันสำเร็จสองคนเลยนะจังหวะนี้ ทุกคนมีช่องปากที่สะอาด happy และจบบริบูรณ์เฮ้ยผมบอกได้เลยว่าการทำหน้าที่หมอในแต่ละวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแต่ผมก็ทำสำเร็จได้ ขอให้ทุกคนตบมือกับผมนะครับ โอ้ย เป็นประสบการณ์ประสบความสำเร็จครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมได้แคะฟันให้กับทุกคนซึ่งผมมีความสุขคนไข้มีความสุข เฮ้ยวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการใช้ไม้จิ้มฟันของ Charlotte เดอะโรสสวอตแมนนะฮะซึ่งภารกิจของเราในการเป็นหมอในวันนี้ก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
バラにはトゲがあるのだよ。
ก็ขอให้ทุกคนนั้น ดูผมไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะว่าทุกๆคนสามารถเป็นหมอได้หากดูคลิปนี้ก็ไปเรียนตามนะฮะเราก็มาดูจังหวะร่ายรำของ Charlotte นะฮะรำไม้จิ้มฟันจังหวะนี้ก็ขอให้ทุกคนกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ